ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องทัวร์ไลท์ทัวร์โต้นะคะในนี้นะคะ เราจะมาสอนเล่น เกมไม่ใช่เกมนะคะ เป็นแบบ นี้เดี๋ยววงให้ดูต้องวงอีกละ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เนี่ย อันนี้เลยมานะคะ จะมาเล่นให้ดูกดเข้าไป
สวยเนี่ย มีอะไรใต้ฝากระโปรงเนี่ย เฮ้ยเราจะออกแรงก่อนงี้ใช่ไหมใช่แล้ว
นี่อันนี้พี่ถ่ายไว้เมื่อกี้นะคะ มา กดตรงนี้ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ถ้าเรานะคะอยากแต่งตัวเองเนาะ แล้วก็กดตรงนี้เดี๋ยววงให้
คืนนี้ทำไมฉันไม่อยากทำผิดกฎหมายฉันอยากเข้า NIRA
อันนี้เลยนะนี่ อันนี้ มากดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย สามารถปรับให้มันเป็นแบบไหนก็ได้นะคะนี่ นี่อันนี้สามารถคนได้เห็นไหม <laughs> คนหมุนติ้วๆเลย ถ้าเอาอีกอันหนึ่ง โห ไม่สวยแล้วเนี่ย ดูดิ แบบ ไม่สวยเลยอะ โยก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 คนให้เข้ากันคนคนคน เหมือนอะไรอ่ะ <laughs> มันเหมือนอะไรอ่ะทุกคน มันเหมือนอะไร อันนี้คนเจ๋งกว่า เหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนพายุหมุนปะ เหมือนอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ว่าไงเพื่อน คืนนี้จะเอาไงดี แค่ครั้งเดียวลงขันครั้ง เมื่อชนะกินรุกเฮกเตอร์นายเป็นคนถือเงิน
ทำไมต้องเป็นเฮกเตอร์
ก็เพราะว่าเขาช่วยเดินหนีไม่ทันไงเล่า โอเคโชคดีนะเอ๊ะเดี๋ยว ฉันไม่มีเงินสด แต่ว่าฉันมีทะเบียนรถนะ
นายจะขึ้นเวทีชกกับอาลีก็แค่คิดว่าตัวเองชกมวยเป็นไม่ได้หรอกนะ
เขารู้ว่าฉันชกเป็น ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะ ถ้าฉันแพ้ก็ชนะเอารถฉันไปได้เลย ถ้าฉันชนะงั้นได้เงินสด กับความนับถือ
นะคะ สามารถตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ ตามใจที่ทุกคนชอบเลยนะคะแอปนี้
มีกรองอากาศเปลือยแล้วก็มีระบบไนตรัสออกไซด์
มีสติกเกอร์ให้ทุกคนเลือกหลายแบบ
AIC Controller แล้วก็มีท่อพ่นไนตรัสแบบ
เนาะ
ด้วยนะ
ใช่และระบบเชื้อเพลิงอัตโนมัติ
จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าใครนะคะอยากเอารูปเรานะคะ ถ้าใครนะคะอยากเอารูปคนอื่นหรือเอารูปใครนะคะ ต้องเอามาใส่เข้ามาเลย สมมติว่าพี่อยากเอารูปพี่แป้งใช่ไหมแล้วก็กดไปข้างบน หามาแล้วมันก็จะมีรูปด้วยนะคะ มีรูปทุกอันเลย สมมติว่าเราจะเอารูปพี่แป้งนะคะเดี๋ยวพี่แป้งอยู่ที่ไหนอะอยู่ต้องเลื่อนไปนานๆถึงจะเห็นพี่แป้งนะคะ ในการบ้าน เสร็จหรือยังเนี่ย เลื่อนไปนั่งนาน เรานะคะขอดีดนิ้วเพื่อประหยัดเวลา เจอพี่แป้งแล้วค่ะทุกคนนี่รูปนี้เลย กดเข้าไปเลยนะคะ นี่แล้วเราก็จะเอาเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เดี๋ยววงให้ อันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเนาะไปเข้าไปเลย แล้วเขาจะปรับแต่ง วินาซ่าน่ารักอะ โอ้นาซ่า ซาตัวอ้วนมากค่ะ นะคะจะทำให้พี่แป้งนะคะ ยิ้มได้ค่ะมันไม่ยิ้มอ่ะพี่แป้งยิ้มหน่อยดิ พี่แป้งยิ้ม อันนี้รูปเดิมนะคะส่วนอันนี้
ยาข้ามเหียเจียทีเพียแก้ไขเปลี่ยนฤดู
เจนาซ่า
ท้องขึ้นท้องเฟ้อ ยาห่วงสัวจีกิบอีแก้ลมวิงเวียนแก้ปวดท้องถ้าไม่ปกติเป็นยาแผนโบราณหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
วันนี้การดูแลสุขภา
จะ plus ได้มากขึ้น plus ความ active พร้อมสนุกกับภารกิจออกกำลังกายง่ายๆ เพื่อรับรางวัลจากแบรนด์ชั้นนำมากมาย สุขภาพดีคุณ plus ได้ Yes AIA Vitality Plus ถ้าจะดื่มน้ำ เวียมั่นใจ Nestle Pure Life เท่านั้นด้วยเทคโนโลยี Intelligent Micro Filter กรองละเอียด 0.2 ไมครอน น้ำจึงสะอาดใส ไม่มีรส ไม่มี
โอ้โหเงียบไปเลยนะ บ้านพี่นะมีแต่ที่มีที่เสียงดังคนเดียว
ใสผิวหน้าเป๊ะเฮ้ยเซ็กซี่หน่อยหน้าใสเด้ง เคล็ดลับ
พี่แป้งดูไม่ชอบนะดูดิ
ซิตรามีวิตามินเอเซนส์10
แหม แหม
ใสราวกับผิวหน้าซิตรา
Disney Plus Hotstar ขอพาคุณเข้าสู่โลกใหม่แห่งความสนุกกับคอนเทนต์คุณภาพทั้งภาพยนตร์ใหม่ Original Series ใหม่แอนิเมชันสุดฮิตด้วยซิมเติมเงินแบบรายเดือน 49 บาท และรายปี 499 บาทพร้อมความบันเทิงอื่นๆอีกมากมายจาก AIS 4 5G
คนทุกคนคน
ใหม่ Nescafe Black Roast เราคั่วสูตรเข้มเพื่อความเข้มสุดขั้ว
คนพี่แป้งมาดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไง
ลงกล่องลงตัว เลือกได้ทั้งแบบซอง
และแบบโชอีใหม่ Nescafe Black Roast
คนทำพี่แป้ง
สนับสนุนโดย
ใครทำพี่แป้ง
กล้าเพื่อคนแกร่ง
คนเหรอทุกคนทำพี่แป้ง
ลิขิตให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
จบคลิปแล้ว ขอคนก่อนแต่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  ส่วนวันนี้นะคะขอบคุณ ด้วยนะคะที่ทุกคนเนี่ยมาติดตามกันเนาะ วันนี้นะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว